เรื่องปัญหาชายแดนนี้ถือว่าเป็นอุปสรรคของภาค อุตสาหกรรม มากไหมคะ มีการ
ก็ก็ก็มีบ้างแต่ว่าก็ได้ชี้แจง ให้ทราบชัดเจนนะครับ ว่าช่วงนี้ก็คงเรื่อง เรื่องเปิดด่านเรื่องอะไรก็คงยังยังไม่มีการ ดำเนินการอย่างแน่นอนนะครับเราก็ต้องใช้ วิธีการทางด้าน การทหารและการทูต ใน ในเวลาเดียวกันหลังจากที่รัฐบาลได้เข้ามาทำงานทำงานแล้วนะครับ
แล้วเรื่องเงินบาทที่แข็งค่าตอนนี้ที่เป็นอุปสรรคกับการส่งออก
ก็ต้องเร่งแก้ไข
จะใช้มีมาตรการอะไรมา
ก็มี แต่เดี๋ยววันนี้บ่าย ใช่ไหมเดี๋ยวทางทาง ท่าน เอกนิตินะครับก็จะ หารือกับทาง สภาอุตสาหกรรมในรายละเอียด
ท่านนายกได้ตรวจสอบกระแสการส่งออกทองคำหรือยังครับ
ตรวจสอบแล้วทราบแล้วก็กำลังให้ทางท่านเอกนิติได้ได้ หาดำเนินการหาข้อเท็จจริงแล้วก็หา ดำเนิน ถ้ามีไอ้สิ่งที่เป็นสิ่งที่ผิดผิดปกติใดๆก็จะดำเนินการตามกฎหมายต่อไปครับ
ดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับและที่สำคัญครับอย่าลืมกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดทุกข่าวสำคัญกับสำนักข่าว One News เชื่อมั่นในข่าวมั่นใจ One News ครับ